สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง 90 คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ www.mcmocyc.com นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ add ไลน์มาที่ ID Line @mc1331 มีตัว at นำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย
ร้าน MC มอไซค์นะครับวันนี้มานำเสนอรถเข้าใหม่กับเจ้า Honda Click 125i นะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2020 เลขไมล์เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณราวๆ 8,000 กิโลนะครับเป็นรถบ้านแท้ไม่ใช่รถประมูลมาเดี๋ยวเรามารับชมกันนะว่าสภาพตัวรถคันนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถรุ่นท็อปนะครับก็คือจะได้เป็นตัวล้อแม็กนั่นเองนะครับมาพร้อมกับสีแดงนะครับตัดกับสีดำตรงกลางบริเวณช่วงคิ้วของเขานะครับชุดด้านบนนะครับตรงนี้ยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวสีรถเนี่ยนะครับสภาพด้านหน้านะครับโดยรวมก็ยังถือว่าสวยงามตามปกตินะถ้าเรามาดูกันที่ตรงไฟ daytime นะครับทางคิ้วด้านซ้ายนะครับกับไฟด้านหน้านะครับ จะเห็นได้ว่านะครับทั้งสองฝั่งเนี้ยยังไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะครับอันนี้ก็คือยังจะเป็นสภาพเดิมๆอยู่นั่นเองตัวนี้นะครับไฟด้านหน้าเขาจะได้เป็นไฟเกี่ยวกับแสง LED นะครับที่เป็นแสงสีขาวนั่นเองแล้วก็ในส่วนของบังโคลนนะครับตรงปลายบังโคลนเนี่ยคันนี้จะมีรอยนิดนึงนะครับผมเป็นรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ในส่วนของระบบเบรกรุ่นนี้จะได้มาเป็นตัว combine brake นั่นเองนะครับปั๊มด้านหน้าให้มา1 pot แล้วก็ล้อแม็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อเดิมๆของโรงงานอยู่นั่นเองมาพร้อมกับสีดำนะในส่วนของยางนะครับสภาพยางด้านหน้าเนี่ยยังเป็นดอกเป็นเส้นให้เห็นชัดเจนนะครับก็คือยังสามารถที่จะใช้ยางคู่นี้ต่อไปได้อยู่นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันในส่วนของตัวชุดสีด้านข้างกันนะครับชุดสีด้านข้างนะครับสภาพตัวชุดสีเนี่ยจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะเป็นรอยแบบตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยตรงจุดนี้เนี่ยนะครับรอยอันนี้ผมลองสัมผัสดูแล้วนะครับ มันเป็นรอยที่เหมือนแบบฟองน้ำน่าจะขัดออกนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวบริเวณของใต้ท้องโดยรวมก็ยังถือว่าปกติดีอยู่นะครับผม คราวนี้ไล่กันมาต่อเรื่อยๆนะครับในส่วนของชุดสีทางด้านหลังนะครับนี่สภาพก็จะประมาณนี้ไม่ได้มีรอยแบบรอยล้มมาหรืออะไรนะครับจับมือด้านหลังฝั่งนี้สภาพก็คือยังดูสวยงามอยู่นั่นเอง แล้วก็ระบบระบายความร้อนตัวนี้จะให้มาเป็นหม้อน้ำนะครับท่อรถอะไรต่างๆเนี่ยคันนี้ก็ยังเป็นท่อเดิมๆอยู่ทั้งเส้นเลยนะครับในส่วนของยางด้านหลังนะครับผมสภาพดอกยางนะครับก็คือเป็นเส้นเป็นดอกให้เห็นได้แบบชัดเจนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูกันในส่วนของด้านหลังกันนะครับพวกในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยคันนี้ ให้ดูก้านตรงนี้นะครับยังไม่มีรอยสกอตเทปพันนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวเดิมๆนะครับจับมือด้านหลังอาจจะมีรอยถลอกตรงนี้หน่อยนึงนะครับนี่อันนี้ก็แจ้งให้กับลูกค้าได้รับทราบนะครับ ส่วนชุดสีนะครับนี่ก็จะมีรอยประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรอยแบบตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับโช้คอัพนะครับด้านหลังชุดอะไรต่างๆด้านหลังตรงนี้เนี่ยยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่ แล้วก็ไล่กันมาต่อเรื่อยๆนะครับที่ชุดสีทางด้านหน้านะครับ นี่ก็จะมีรอยประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่อย่างที่บอกเลยว่ารถคันนี้จะมีรอยแบบเขาเรียกว่าไงนะรอยแบบตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่ใช่รอยอุบัติเหตุที่เกิดจากการล้มหรือว่าชนมาแล้วก็เกะด้านหน้าซ้ายจะสามารถวางขวดน้ำได้นะครับตรงนี้จะมีที่แขวนกับข้าวมาให้กุญแจรถจะมีมาแค่ดอกเดียวนะครับตัวรถนะครับจะเป็นระบบ idling stop นะครับผมก็คือมีระบบ idling stop มาให้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่หน้าไมล์กันหน่อยหน้าไมล์คันนี้จะวิ่งมาอยู่ที่ 8,000 กิโลนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยบอกค่าต่างๆได้อย่างเช่น trip A trip B นะครับวัดอัตราการกินน้ำมันของ trip A แล้วก็ บอกเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถได้บอกเวลาได้มีระบบ idling stop มาให้นะครับที่เป็นสีเขียวๆนี่ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนขนาดของใต้เบาะนะครับรถรุ่นนี้ก็คือใหญ่เลยสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบใบหนึ่งได้นะครับแล้วก็เรื่องของสมุดคู่มือการใช้งานหรือว่า book service ก็ยังมีมาให้อยู่นะครับ2เล่มแบบนี้ บล็อกหัวเทียนหรือว่าไขควงนะครับก็ยังมีมาให้นะน้ำมันก็รองรับเจ้าถึง จนไปถึง E20 เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันก่อนสตาร์ทเช่นเคยนะครับเอานิ้วจิ้มให้ดูนะครับว่าเครื่องเย็นๆไม่มีการแอบ warm เครื่องก่อนนะครับผม รถสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับก็สตาร์ทติดได้ง่ายๆนะครับแบบนี้เลย คราวนี้นะครับเราจะมาเช็คกันในเรื่องของระบบแสงไฟตัวรถกันก่อนนะ ไฟ daytime นะครับนี่หรือว่าเรียกกันแบบง่ายๆไฟหรี่ตอนกลางวันนะครับก็คือติดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ไฟด้านหน้านะครับจะติดแค่นี้นะ ไฟสูงนะครับไฟเลี้ยวรถรุ่นนี้เนี่ยจะได้เป็นแบบตัว LED นะครับ นี่ เวลากระพริบหรืออะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบสวยงามนะครับส่วนด้านหลังนะครับมานี่ ไฟเลี้ยวติดนะครับ นี่ แล้วก็ไฟท้ายนะครับผม แสงไฟเบรก หลักๆก็จะประมาณนี้ คราวนี้เราจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เสียงเครื่องนะครับเงียบเดินเบานิ่งนะครับผมลองเร่งเครื่องกันสักนิดหนึ่ง รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถรุ่นที่เครื่องยนต์ 125 นะครับแต่อัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะเวลาจะเร่งนะครับผมอาจจะต้องมีแบบบิดกำเบรกช่วยนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมรถมันจะขยันไปข้างหลังอย่างเดียวเลยนะครับ รถค่อนข้างอัตราเร่งดีนะครับ แรงเลยนะครับสำหรับคลิก125นะครับผม คันนี้ถ้าเกิดเรามาสรุปคะแนนตัวรถกันนะผมจะให้คะแนนอยู่ราวๆประมาณ 90% นะตัวรถก็ยังถือว่าสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานได้อยู่ตามปกติเลยในส่วนของเรื่องราคาขายนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2020 เราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 38,900 บาทนะครับราคานี้เรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าตัวรถเรามีการรับประกันเครื่องให้ 30 วันมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้แล้วก็ที่ร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม 77 หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถจองรถหรือใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันทางร้านเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนั่นเองก็วันนี้นะครับขอฝากเจ้า Honda Click 125i คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ